ทอดจำปาดะค่ะทุกคน จำปาดะขวัญสตูลทอดจ้ะทุกคนเลือกเอาลูกที่เล็กๆลงมาหน่อยนะคะ เอาที่เม็ดข้างในเขาเล็กกว่าเพื่อนนะคะ คัดมาจ้า หอมกรุ่นเลยค่ะตอนนี้กลิ่นฟุ้งไปทั้งบ้านเลย หอมมากค่ะทุกคน มันคือจำปาดะทอดค่ะ จำปาดะทอดค่ะทุกคน มามามาค่ะ กาแฟกับจำปาดะทอด ขวัญสตูลทอด หวานมาก